และสำหรับอาเซียนเองก็คงจะต้องติดตามบรรยากาศในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนและสหรัฐให้ดีนะคะในช่วงเวลานี้ที่จีนเองกำลังมีการประชุมของคณะผู้บริหารสูงสุดของประเทศก็คือคณะกรรมการกลางของพรรคคอมมิวนิสต์จีนประชุมหารือกันแบบวงปิดไปคุยกันที่โรงแรมแห่งหนึ่งที่กรุงปักกิ่งนะคะจะใช้เวลาทั้งหมด 4 วันเริ่มตั้งแต่วันนี้แหละค่ะและแน่นอนว่าผู้นำการประชุมก็คือประธานาธิบดีสี จิ้นผิง การประชุมครั้งนี้ก็ถูกจับตามองอย่างมากนะคะว่าจะเท่ากับเป็นการรับรองมติในเชิงประวัติศาสตร์ที่เป็นการปักธงว่าสี จิ้นผิงจะได้รับการยกสถานะเทียบเท่ากับเป็นผู้นำจีนในระดับตำนานหรือไม่ค่ะ
伟大、光荣、正确的中国共产党万岁！
สี จิ้นผิงเกิดที่กรุงปักกิ่งในปี 2496 เป็นบุตรชายของสีจงชุนอดีตรองนายกรัฐมนตรีจีนผู้ใกล้ชิดเหมาเจ๋อตง แต่ต่อมาสีจงชุนผู้เป็นพ่อถูกคุมตัวในช่วงปฏิวัติวัฒนธรรม ในช่วงเวลานั้นสี จิ้นผิงในวัย 15 ปีถูกส่งไปทำงานในหมู่บ้านเหลียงเจียเหอมณฑลชานสีในฐานะยุวปัญญาชน และที่หมู่บ้านแห่งนี้สีได้เข้าร่วมพรรคคอมมิวนิสต์จีน ช่วงเวลาที่ได้สัมผัสชีวิตในพื้นที่ห่างไกลอย่างเหลียงเจียเหอ สีได้รำลึกไว้ว่าสิ่งที่ตนเองต้องการมากกว่าสิ่งใดคือทำให้ชาวบ้านมีเนื้อสัตว์บนจานข้าว สีใช้เวลาถึง 38 ปีทำงานดำรงตำแหน่งต่างๆตามลำดับภายในพรรคและค่อยๆได้รับการเลื่อนตำแหน่ง หลังวันประชุมใหญ่ของพรรคครั้งที่ 18 ในเดือนพฤศจิกายนปี 2555
劳动党总书记、国防委员会委员长金正日
สีจิ้นผิงขึ้นดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน
18号在平壤会见了中共中央政治局常委、国家副主席。
และเป็นประธานคณะกรรมาธิการทหารส่วนกลางแห่งพรรคคอมมิวนิสต์
冬日的岭南满目青翠。
ซึ่งถือว่าเป็นตำแหน่งสูงสุดในจีน
号习近平先后来到海军南海舰队。
ปีนี้สีอายุครบ 68 ปีเป็นผู้นำของจีนที่ทรงอำนาจอย่างสูงในรอบหลายทศวรรษ และได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากประชาชนทั้งเรื่องการใช้นโยบายปราบปรามคอร์รัปชันอย่างเข้มงวด การแก้ปัญหาความยากจน และแสดงถึงความแข็งแกร่งของจีนในระดับโลก ในงานวันครบรอบ 100 ปีพรรคคอมมิวนิสต์ 1 กรกฎาคมที่ผ่านมา มีอยู่หนึ่งประโยคที่สะท้อนความมั่นใจของสีและความยิ่งใหญ่ของจีน
中国人民也绝不允许任何外来势力欺负、压迫、奴役我们。谁妄想这样干，必将在14多亿中国人民用血肉筑成的钢铁长城面前碰得头破血流。
เป็นประโยคที่เรียกเสียงปรบมือดังกึกก้องมากที่สุดจากการกล่าวสุนทรพจน์ในวันนั้น ถ้าย้อนกลับไปไม่นานอาจจะไม่มีผู้นำคนใดของจีนที่แข็งแกร่งได้มากเท่ากับสี จิ้นผิงอีกแล้ว
中国共产党
สีครองอำนาจได้อย่างแข็งแกร่งและเป็นศูนย์กลางในเชิงวาระทางการเมืองของจีน
是孙中山先生。
การประชุมคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ที่เปิดตัวขึ้นในวันนี้ที่กรุงปักกิ่ง ถูกจับตามองว่าอาจจะมีมติออกมาอย่างเป็นทางการหลังจากการทบทวนประวัติศาสตร์และความสำเร็จของพรรคในรอบ 100 ปีที่ผ่านมา และเป็นไปได้ว่าสถานะของสี จิ้นผิงอาจจะได้รับการจัดให้เท่ากับเหมาเจ๋อตงและเติ้งเสี่ยวผิง ประชุมวงปิดซะด้วยนะคะแต่ก็คงต้องรอติดตามผลที่จะออกมาในวันที่ 11 พฤศจิกายนค่ะแต่ขณะนี้กระแสคาดการณ์ก็คือน่าจะเป็นการปักธงความเป็นผู้นำระดับตำนานของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงจะได้รับการยกระดับสถานะให้เทียบเท่ากับเหมาเจ๋อตงและเติ้งเสี่ยวผิงนะคะเหมาเจ๋อตงก็คือผู้ก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์และสาธารณรัฐประชาชนจีนถือว่าเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่อย่างมากของจีนขณะที่เติ้งเสี่ยวผิงก็นำเศรษฐกิจของประเทศเข้าสู่ระบบทุนนิยมและสร้างความยิ่งใหญ่ในเชิงเศรษฐกิจ ประธานาธิบดีสี จิ้นผิงก็จะได้รับการยอมรับนะคะว่าจากนี้ไปกำลังจะนำจีนสู่ความยิ่งใหญ่อย่างมากค่ะการประชุมที่เกิดขึ้นก็คือการประชุมคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์จีนมีสมาชิกพรรคระดับสูงเข้าร่วมประมาณ 400 คนเป็นครั้งที่ 19 นะคะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้ล่ะค่ะ 400 คนก็เป็นระดับผู้นำของสาขาต่างๆไม่ว่าจะเป็นระดับผู้บัญชาการกองทัพผู้นำระดับมณฑลนักวิชาการที่ล้วนแล้วแต่มีบทบาทในสังคมจีนค่ะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือแล้วการพูดคุยหารือจะคุยกันในแง่ของความสำเร็จอันงดงามของจีนกันมากขนาดไหนและจะนำไปสู่ข้อตกลงอะไร ข้อตกลงที่ว่าก็ประเมินกันนะคะว่าอาจจะใช้ชื่อว่ามติประวัติศาสตร์ซึ่งก็จะหมายถึงการปักธงแนวคิดตามแบบของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงย้อนกลับไปก็คือผู้นำระดับตำนานที่ได้เกิดการยอมรับในเชิงมติทางประวัติศาสตร์ก็คือของเหมาเจ๋อตุงเนี่ยปี 1945 เติ้งเสี่ยวผิงปี 1981 นะคะเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอดูผลที่จะเกิดขึ้นว่าการทบทวนความสำเร็จของพรรคคอมมิวนิสต์จีนในแง่ของประวัติศาสตร์ 100 ปีที่ผ่านมาจะเท่ากับการก้าวเดินจากนี้ไปสู่อนาคตโดยเป็นกรอบแนวคิดของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงที่จะเป็นหลักเป็นแกนในการเดินหน้าสังคมจีนจากนี้ไปอย่างไร มีคำพูดที่น่าสนใจนะคะก็คือสำนักข่าวซินหัวก็ได้มีบทวิเคราะห์และเขียนบทความยกย่องความเป็นประธานาธิบดีสี จิ้นผิงหนึ่งในประโยคระบุว่าท่านสีก็คือผู้นำที่ตั้งใจนำการปฏิบัติมีความคิดที่กว้างไกลมีความรู้สึกที่ลึกซึ้งเป็นผู้นำที่รับช่วงตำนานและกล้าที่จะนำนวัตกรรมเป็นผู้ชายที่มีวิสัยทัศน์สู่อนาคตและมุ่งมั่นทำงานแบบไม่เหน็ดเหนื่อยก็ตั้งข้อสังเกตกันละค่ะว่าจากนี้ไปก็จะเป็นการวางอนาคตตามแนวคิดของประธานาธิบดีสี จิ้นผิง ขณะที่เควินรัตอดีตนายกรัฐมนตรีออสเตรเลียซึ่งพูดภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วและได้คุยกับประธานาธิบดีสี จิ้นผิงหลายครั้งนะคะก็ระบุว่าแนวคิดแบบสี จิ้นผิงฉายให้เห็นถึงกรอบอุดมการณ์ที่แนวคิดของพรรค แทรกซึมมากขึ้นในการเมืองเศรษฐกิจและการต่างประเทศของประเทศจีนค่ะ หมายความว่าการประชุมในครั้งนี้ก็คงจะต้องจับตามองว่าผลที่จะออกมาคืออะไรเพราะว่ามีความหมายอย่างมากต่อเศรษฐกิจและการเมืองในระดับโลกนะคะเพราะว่าแนวคิดของประธานาธิบดีสี จิ้นผิงและความเป็นจีนมีความสำคัญอย่างมาก ต่อ บทบาทของจีนที่ขณะนี้กำลังเป็นมหาอำนาจอันดับที่2ไม่ว่าจีนจะขยับอย่างไรนะคะและยิ่งในช่วงเวลานี้ได้เห็นการประกาศ นโยบายเรื่องของความมั่งคั่งอย่างเท่าเทียมการจัดระเบียบสังคม ซึ่งก็ถูกจับตามองนะคะว่าล้วนแล้วแต่แทรกแนวคิดความเป็นสี จิ้นผิงไว้ด้วยค่ะ